หนูหนูมีเพื่อนบ้างไหม
เพื่อนบอกว่าหนูเป็นเด็กเก็บขยะไม่มีเพื่อนคบ
ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องยังไงดี ตังค์ก็ไม่เอาเลยเลือกที่จะพาน้องไปซื้อของกินเซเว่น
อยากซื้อข้าวข้าวสาร
ข้าวสาร
สไปรท์ SPD หรือสไปรท์เนติเจน เนติรัตนไพบูลย์ชื่อนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินกันมาบ้างค่ะสำหรับทางด้านคุณสไปรท์ SPD ที่เริ่มต้นทำ YouTube ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยปัจจุบันค่ะคุณสไปรท์ SPD เนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า สิบสาม ล้านคนค่ะ และมียอดวิวรวมกันเนี่ยกว่า สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ล้านวิว แต่ระยะหลังก็ต้องบอกว่าคุณสไปรท์เองเนี่ยมักจะโดนดราม่าอยู่บ่อยๆค่ะในการทำคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ค่ะ แต่ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าคนเนี่ยแห่ชื่นชมคุณสไปรท์ SPD กันเพียบเลย หลังจากที่คอนเทนต์ล่าสุดถูกปล่อยออกมาค่ะ โดยคุณสไปรท์ SPD แล้วก็ทางด้านคุณอุงเอิงค่ะ ได้ไปพบกับทางด้านเด็กหญิงคนหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าน้องฟ้าใสโดยบังเอิญในละแวกพัทยา ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่ช่วยแม่เก็บขยะเพื่อขายเลี้ยงชีพ ซึ่งน้องฟ้าใสเนี่ยยังมีน้ำใจเลี้ยงดูแมวจรจัดด้วยค่ะ แล้วยิ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยสะเทือนใจเมื่อทางด้านคุณสไปรท์ถามกับน้องค่ะว่าน้องมีเพื่อนไหม น้องเนี่ยได้เพียงตอบกลับและก็น้ำตาคลอค่ะว่าหนูเสียใจที่ไม่มีใครอยากคบ เพราะทุกคนมองว่าหนูเป็นแค่เด็กเก็บขยะ โดยคุณสไปรท์ SPD แล้วก็คุณอุงเอิงค่ะ ได้พาน้องฟ้าใสเนี่ยไปเลือกซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แต่สิ่งที่น้องอยากได้ค่ะ ต้องบอกว่าผิดคาดมากๆ ไม่ใช่ขนมหรือไม่ใช่ของเล่นเหมือนกับเด็กทั่วไปค่ะ แต่ว่าน้องเนี่ยกลับต้องการข้าวสารไข่แล้วก็เครื่องปรุง เพื่อนำไปให้คุณแม่ทำอาหารค่ะ อีกทั้งเนี่ยน้องยังอยากได้อาหารแมวค่ะ เพราะว่าน้องปกติเนี่ยแมวจะต้องรอทานเศษอาหารที่น้องแบ่งไว้ให้ค่ะ และน้องเองเนี่ยก็เลี้ยงแมวจรไว้ด้วย และอีกหนึ่งสิ่งที่น้องอยากได้มากที่สุดนั่นก็คือยาแก้ปวดเพื่อให้คุณแม่ใช้ เวลาที่คุณแม่ค่ะ ปวดตามข้อมือและข้อเท้าจากการทำงานเก็บของเก่า โดยน้องฟ้าใสค่ะร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งใจค่ะ หลังจากที่คุณสไปแล้วก็คุณอุงเอิง หยิบยื่นสิ่งเหล่านี้มาให้ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่เคยมีใครให้สิ่งเหล่านี้มาก่อนค่ะ โดยทางด้านแม่ของน้องฟ้าใสค่ะ ได้บอกว่าลูกสาวช่วยเหลืองานบ้านทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารล้างจานถูบ้าน หรือคอยดูแลคุณแม่ยามที่เจ็บไข้ค่ะ แต่หากอยากให้น้องได้เรียนหนังสือต่อค่ะ คุณแม่เนี่ยบอกว่าอาจจำเป็นต้องพาไปอยู่บ้านเด็กกำพร้า เพราะว่าคุณแม่มีปัญหาสุขภาพและขาดรายได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นค่ะ น้องฟ้าใสเองก็ปล่อยโฮทันที เพราะว่าไม่อยากพรากจากคุณแม่ค่ะ และพอหลายๆคนค่ะได้รู้เรื่องราวของทางด้านน้องฟ้าใสค่ะ ต่างก็สงสารค่ะที่เด็กคนหนึ่งจะต้องมีชีวิตที่ลำบากขนาดนี้ รวมถึงเข้ามาชื่นชมแล้วก็ขอบคุณคุณสไปรท์ SPD แล้วก็คุณอุงเอิง ที่ช่วยเปิดเผยเรื่องราวนี้ให้กับคนทั้งประเทศได้รับรู้ จากนั้นค่ะคุณสไปซ์เนี่ยได้ออกมาอัปเดตอีกค่ะว่าตอนนี้ได้คุยกับแม่ของน้องเพื่อหาแนวทาง support น้องเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนที่เป็นห่วงน้องอยู่สบายใจได้เลยครับจริงๆตั้งแต่ตอนแรกที่เจอน้องและแม่ผมกับเอิงก็ปรึกษากันเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือน้องอยู่ตลอดเมื่อวานและวันนี้เอิงและผมได้โทรคุยกับน้องเรื่อยๆถามว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างเห็นคลิปหรือยังน้องตอบเสียงสดใสเลยครับน้องบอกว่ารู้สึกขอบคุณทุกกำลังใจมากๆและดีใจมากๆใครรอติดตามเรื่องราว อี พี สอง ของน้องฟ้าใสผมกำลังตัดต่ออยู่นะครับพอดีวันนี้มาถ่ายงานจะได้โพสต์คลิปวันพรุ่งนี้ครับในขณะที่ทางด้านคุณอุงเอิงค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ใต้คลิปดังกล่าวด้วยว่าเบื้องหลังจริงๆคือน้องฟ้าใสไม่ยอมขออะไรจากเราเลยค่ะมีแต่เราที่เสนอให้น้องเองก่อนและน้องยังเลือกซื้อแต่ของให้แม่ก่อนเสมอน้องฟ้าใสหนูเก่งที่สุดเลยท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมคอนเทนต์ของคุณสไปซ์ค่ะบอกว่าคอนเทนต์ของ SPD ที่ดีที่สุดตั้งแต่ต้นปีนี้เลยดูแล้วอยากออกไปช่วยเหลือคนอื่นมีคนที่ไม่มีโอกาสอีกมากมายในสังคมเป็นคลิปที่ทำให้มีความศรัทธาในมนุษย์ซึ่งหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมทางด้านคุณสไปรท์ SPD กันอย่างมากมายค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามักจะโดนดราม่าเรื่องการทำคอนเทนต์ค่ะ Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews